สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้ผมก็จะมาแต่งรถรถตู้ทึบแล้วกันไม่รู้ว่าเขาเรียกรถอะไรนะเดี๋ยวผมขอหารถมันก่อนมันคือรถอะไรวะที่เขาเล่นๆกันอะคือผมเคยแต่งอยู่นะคือแต่งเป็นรถขนฟางนะครับ แต่รถคันนั้นก็หายไปเรียบร้อยแล้วขอหารถแป๊บนึงนะรถมันอยู่คันที่เท่าไหร่วะลืมละเฮ้ยอะไรแบบโอ้ไม่ใช่คันนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ดูคันที่9นี่เองอยากได้ล้อแรงมันจะได้สุดกว่าคนอื่นเนี่ยเอาล้อแรงก็ไม่เป็นไรขอแบบเปลี่ยนล้อก่อนนะครับทุกคนก็แต่งมั่วๆสไตล์ AiBoxzTV นะเอาล้ออะไรดี ล้อนี้ปะแต่งกันยังไงวะล้อแบบเนี้ยผมเห็นอยู่นะแบบคล้ายๆรถกระบะซิ่งที่เขาใส่กันเยอะๆครับคนล้อแบบเนี้ยน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเอาล้อนี้ไปก่อนจัดทรงต่อไปก็ซื้อเครื่องก่อนค่อยจัดทรงไป เพราะว่าถ้าซื้อเครื่องแล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักรถนะครับ รถเราก็จะเตี้ยลงก็เลยต้องซื้อเครื่องก่อนแล้วค่อยปรับ แล้วกูจะพูดทำไมแล้วก็จัดทรงครับนี่เลยแค่นี้พอ <laughs> เฮ้ยมึงก็โอ้โหนี่ยืนๆเลยอย่างนี้เลยผมปรับขนาดล้อเท่าไหร่วะตอนนี้เล็กสุดเลยเหรอวะนี่เลยแบบนี้เลยทุกคนเท่ปะนี่แบบนี้เลย <laughs> ไม่ทำอะไรของกูเนี่ย เอาดีๆเอาดีๆดีๆถ้าเล็กสุดเลยมันจะดีป่ะวะมันไม่ค่อยสมส่วนกับตัวรถว่ะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ มุดซุ้มมาแล้วกันมันน่าเชิดอยู่เลยเนี่ย ถ้าเอาหน้าขึ้นอีกก็ ไม่รู้ดิมันปรับยังไงผมก็ไม่รู้นะไอ้พวกเนี้ยผมก็พูดไปงั้นแหละ ไม่ต้องเชื่อผมหรอกโอเคทรงประมาณนี้ เอารถสีอะไรดีนะสีขาวเลยปะนี่เอาสีขาวอยู่ดีกว่าผมว่าง่ายดีมันดูธรรมดาไปป่าววะสีขาวเนี่ยไม่รู้จะแต่งสีเอ้ยสีแดงก็สวยเนาะสวยอยู่นะสีแดงอะเกิดวันอาทิตย์ก็สีแดงดิเอาสีแดงแล้วกันนานๆทีผมจะแต่งรถสีแดงนะไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วรถอะไรที่ผมเคยแต่งเป็นสีแดงเนี่ย มันไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่ามันก็มีขอบมีมุมให้อยู่แล้วมันมีขอบมีมุมให้อยู่แล้วครับ แต่งตามมันไปเลยมันออกเบอร์วะถ้าเราปรับใหญ่มันจะเบอร์วะผมไม่อยากให้มันเบลอวะทำตรงขอบมันแล้วกันเอาง่ายๆ โอเคประมาณนี้สีมันเทาไปปะวะ ผมก็ไม่เคยแต่งด้วยดิแล้วก็มาทำคลิปเลยอ่ะ ก็เป็น 90 แล้วกัน โอเคประมาณนี้โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วมั้งเนี่ย ประมาณนี้แหละ ดูเหมือนว่ามันจะมีสีแซมๆมานิดหนึ่งว่ะเนี่ยนะมันปิดไม่หมดว่ะ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะครับ มีแค่นี้หรอ นี่เสร็จแล้วนะครับตู้ทึบที่เหลือก็เป็นแค่คาร์บอนแล้วก็ แค่นี้แหละต้องทำไอ้ตรงนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะที่เกาะอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เคยสอนไปแล้วนะสอนไปในคลิปไอ้นั่นอะกระบะซิ่งหัวเดียว นี่ก็สภาพตอนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้สอนแต่งทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่เคยแต่งด้วยนะ ไม่รู้จะสอนยังไงนะครับ เพราะว่า ถ้าแต่งไปแล้วพากไปเนี่ยผมทำไม่ได้จริงๆว่ะ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ลองเอาของผมไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะผมไม่ว่าหรอกนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะสอนยังไงจริงๆนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยครับ